ไปโจมตีโจมตีมันจังหวะหนึ่งนี่แหละ โอ้โหเมื่อกี้แม่งพื้นที่หมดอีกแล้วสงสัยลบเกมไม่พอ ไปไปไปโจมตีมันโจมตีไปไปเสกเสกเสกตัวให้ได้เสกตัวให้ได้ ตอนนี้เสกอันนี้ก่อนเสกอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันมีตัวเทสเดี๋ยวมันโดนงับตายไม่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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยสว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 ยเย้มึงจบกูแล้ว ตายมึงตายบอสมึงไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะตรงเมฆมันเมฆพระเจ้าใช่ไหม ไม่พระเจ้าแมวใช่ไหมมันขยับได้ไหมวะ สงสัยตาฝาดไปเองว่ามันขยับได้ นกเสียงอไม่สูงมันวิก We will we come to your life There's no turning back. We come to the sun Helping your world once of freedom I got jump once be กูชนะแล้ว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  You're so so หลังจากนี้ฝากตัวด้วยนะครับ สาธุ เอ้ยนั่นกล่องอะไรเนี่ย เอออืมโอเค อือหืออือหืออือหือเยอะแมันบอ เยอะโพดไอ้ไอเยอะโพด ฮัลโหลยองไซโยยองไซโย เราจะได้ตัวดีๆเด้อจ้าสาธุ เนื้อปลา มันก็ดีหรอก โอ้นี่ดีฮะ ใช้ตัวนี้เลย เพิ่มประสิทธิภาพ สุ่มตัวไหนเด้ ตัวนี้แล้วกัน เมื่อปืนเหรออะไรอะ แมวมือปืนต่างหาก แล้วก็สมนี้ ไม่ไม่ไม่ จริงใช่ไหม โอ้ กู โอ้ ตำนานลาย yes เค กูนี่มันดวงดีจริงๆ ลองเปิดนี่ซิผมจะดวงดีบ้าง ดูตัวในนี้สิ มีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง จะได้สม โอ้ นี่ก็ยูนิต เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้นะ มันโหดดี ผมพี่คนนั้น เออโอ้ยเอ็ก นี่ก็ดี แต่ผมได้นี่หมดแล้ว ดูนี่สิ ตัวที่พี่โอเวอร์แอคใช้ผมก็ชอบใช้นะ นี่ผมก็ชอบใช้นะ นี่ก็ด้วย นี่ผมก็ชอบใช้มันถึงดี นี่นี่ ผมชอบความเท่ซึ่งฮายาบุสะอยู่ในตู้นี้ ขอฮายาบุสะฮายาบุสะ ฮายาบุสะขอร้อง ฮายาบุสะขอร้องล่ะ อย่าเกลือเลย หลวงพี่เป็นผู้เล่นใหม่อย่าเกลือเลยนะขอร้อง โอ้แมวนี่ดี ดีแล้วมีเงิน drop เยอะขึ้น แมวนี่อันพี่โอเอ็กอยากได้มานานละ พี่สุ่มตั้งนานไม่ได้ แต่ผมสุ่มแป๊บเดียวนะผู้เล่นใหม่นี้มันดีนี่เอง โอ้แมวว่ายน้ำตัวนี้วิ่งไวเดผมชอบใช้ นี่แหละ ถามจริงไม่มีอูเบอร์สักตัวเลยโย สงสัยดวงหมดไปที่ตำนานเลยตรงนั้นหมดแล้วมั้ง โอ้ ฮะ โอ้พระเจ้านี่กูเป็นอะไรกับตำนานแหละเนี่ยเฮ้ย นี่กูสุ่มได้แต่ตำนานใช่ไหมขออูเบอร์ใช่ไหม ฮายาบุสะเดี๋ยวเพื่อนจะบอกเราว่าหมดแล้วโอ้ไม่นะ ฮายาบุสะขอร้อง นี่ดวงตูหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหนๆก็ได้ตัวดีมาละย่อยเลย อุ้ยนี่เลยไม่ดี สุ่มรอบสุดท้ายขอฮายาบุสะขอร้องฮายาบุสะขอร้อง นี่ไม่ได้รู้ใช่ไหม โอ้ โอเค